ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา กล้วยมันกินแม่ ตัวโตไม่เบา <coughs> ช้างครับช้างว้าพี่น้อง เอาเฮียนว่าเลี้ยงช้างก็มีช้างบาทพี่น้อง ช้างเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย หัวจะเห็นช้างพี่น้อง โตเพิ่นมาเยี่ยมบ้านเพิ่นตัวนี้ ครับ ช้างมาเยี่ยมบ้าน มีช้างได้ด้วย เห็นบ่ช้างตั้งอยู่อันนั้นช้างเฮา พี่น้องมาเบิ่งช้างเด้อพี่น้องหวัดดีพี่น้องมาเบิ่งช้าง ตัวใหญ่แท้เนาะช้างพี่น้องเอ้ย ช้างผู้หรือช้างแม่ครับนี่ ตัวแม่ ชื่อหยังครับนี่ โอ้ ชื่อหยังชื่อหยังเกาะ บักฮุงมันกินบ่ครับนี่ บักฮุงกินบ่นี่
บอกพ่อใหญ่ปองน่ะเอามาหอยนี่แม่อ้อ
อันไหนครับ
ลาก
เอาเธอ เป็นยังไง รู้อีกนะว่ากินของใหม่อ่ะ
<laughs>
ร้านเป็นหมีเขาไปเลยอ่ะ
เอาให้ใคร
เอาให้ช้าง เอาให้ช้าง เออเอาอ้อยอ้อยกี่บาทอ่ะ เอาแบบให้ป้า
น้องชื่ออะไร โมเดล
โมเบลโมเบล โมเบล
ก่อนกินก่อน
กินก่อน
เอา พี่น้องเอ้ยมาเห็นช้างแล้วพี่น้องเอ้ย อันผมไปทางพี่ดอก
จับได้ไหม
ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
รูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ตะปองมาซื้อของค้างไปเนี่ย
ไก่น้อยบ่
แขวนหน้าบ้านรับโชค
โอ้ยให้โชคที่ไหนนะวัน
ไก่น้อยที่หยัง โอ้ยซื้อหยังเนาะแนวขังเนาะไก่บ่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อัดคลิปไหม
โอ้ช้างช้างพี่น้อง
กินเลย
เอาอ้อ
เอาเธอยื่นใหม่สิไม่ทันเหรอเมื่อกี้นี่นะเนาะ
ถ่ายรูปด้วยครับเด้อ
จับมือก่อน จับมือ
จับได้บ่ล่ะ
รูปข้างบนเลยครับพี่
จับมือหน่อยจับมือหน่อย
เออ
ถ้าจับข้างบนได้อยู่
โอ้จับมือบ่ให้จับ
จับมือบ่ให้จับจับตั้งเครื่องได้
เขากลัวแบบแย่งอาหารเขาไง้
โอ
เอออาจจะแมนว่ะ
โอ้
ญาติญาติ แต่ว่าตาดีมากเลยนะเห็นกล้วยใหม่วางกล้วยเก่าเอางวงมาหาเราเฉยเลย
ช้างได้ครับเดินพี่น้องเลย
เจ๊เราก็เอาหอดหิน
อันนี้ก็มีช้างคือกันนะครับ นี่เด้ช้าง
เก่งจัง
สร้างกระโปรงข้าว
ช้างญี่ปุ่นเด้เนี่ย
โอ้โห
ผู้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นตายแล้ว
วันเกิดคุณเขาแล้วนี่ช้างเข้าบ้าน
เออนี่ช้างตัวนึงเห็นบ่นี่
ดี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 
ฮะ โชคมันบอกโอ้ สาธุสาธุ
กี่ขวบแล้วคะ
โอ้
30 ขวบ เอ้า
30 ปีแล้ว
30 ปี
เป็นน้องเธอ5-6 ปีแล้วนี่แก่แล้วเหรอ แต่ลูกแบบเด็กๆเองเนาะ
ใหญ่ตัวนี้
ขอบคุณหลายนะครับเด้อ
ครับผมครับผม
มันไม่กินบ่
มันบ่กิน
ฮะ นี่แม่นี่
เอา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 ไหนเนี่ยไปไหนนะเนี่ยเอา
ขอบคุณครับ
ครับผม โอ้
ปั่นจักรยานลงได้ตกหมานำด้วย
เบียนอันจักบาทเนี่ย
อันไหนครับผม
เนี่ยอันนี้
อันนี้อันละ200 บาทครับ
โอ้ ช้างครับ เบิ่งช้างครับพี่น้อง
มาเต็มเลยต้นน่ะ
เออ
เอามาจากคนคนนี้
มาเจ็ดคน
ลงใจว่าเจ็ดคนแต่ว่าเอาช้างมาตัวเดียวเหรอ
ลงแม่ผมขี่จักรยานขายของ